สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาติดกันแมลงนะครับที่ขอบประตูด้านล่างครับ จะเห็นว่าประตูด้านล่างมีช่องว่างนะครับแมลงสามารถลอดเข้ามาได้นะครับผมจะใช้ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ติดกับประตูนะครับเพื่อกันแมลงนะครับอันนี้ซื้อมาจากออนไลน์นะครับเป็นคล้ายๆแผ่นยางนะครับ แล้วก็มีเทปกาวติดที่แผ่นยางนะครับสำหรับติดกับวัสดุที่จะนำไปติดนะครับเช่นประตู หน้าต่างอะไรเนี่ยครับ ป้องกันแมลง กันตะขาบแมงป่อง ได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็เอาแผ่นยางอันนี้นะครับ ไปวัดเทียบกับบานประตูด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัดนะครับตัดออกมา เมื่อตัดแล้วนะครับก็แกะเทปกาวนะครับติดกับประตูนะครับติดตามขอบประตูด้านล่างนะครับติดไปเรื่อยๆจน สุดขอบประตูเลยนะครับ ติดเสร็จแล้วก็ใช้มือรีดให้เรียบนะครับ ให้ เทปกาวแนบแน่นกับขอบประตูให้เรียบที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ มีความคงทนยาวนานที่สุดนะครับ จากนั้นก็ลองปิดประตูดูนะครับก็ปิดได้นะครับไม่ติดยังไม่ติดอะไรนะครับ ลองปิดอีกทีครับ จะเห็นว่ามุมขวานะครับตรงมุมบานพับนะครับ ขอบประตูด้านล่างตรงมุมบานพับจะแผ่นกั้นจะติดนิดนึงครับติดมุมนิดนึง ผมต้องบากออก นี่ครับพอบากออกแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะปิดได้สะดวกเลยนะครับไม่ติดแล้วนะครับ บากออกนิดเดียวครับนี่ครับ ก็จะปิดสนิทนะครับเรียบร้อยโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ